อบจ.ภูเก็ตร่วมลงนาม เอ็ม โอ ยู โครงการผู้นำเยาวชนอาสาสมัครพิทักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบนาฬิกา ที่ห้องประชุมสภามหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต อบจ.ภูเก็ต นำโดย นายวัชรินทร์ ปฐมวัฒนพงศ์ ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด ปฏิบัติหน้าที่นายก อบจ.ภูเก็ต และนางสาวชุติมาสนิทเปรม รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ร่วมลงนาม เอ็ม โอ ยู โครงการผู้นำยุวชนอาสาสมัครพิทักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ร่วมกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์หิรัญ ประสานการ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต นายประถมรัศมี ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ หก ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ดวงรัตน์ โกยกิจเจริญ รองอธิการบดีฝ่ายแผนงานและวิจัย มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต เพื่อทำความตกลงร่วมกันที่จะประสานความร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดในการส่งเสริมและสนับสนุนซึ่งกันและกัน และจัดกิจกรรมให้ความรู้ทางด้านการจัดการสิ่งแวดล้อมที่ถูกต้อง ถูกวิธี เป็นระบบ สร้างจิตสำนึกให้กับยุวชน เพื่อรักสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่ และมีส่วนร่วมในการช่วยอนุรักษ์รักษาสิ่งแวดล้อม เพื่อเพิ่มศักยภาพในด้านต่างๆ